ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ร่วมกันชมรายการของเราวันนี้ก็มีเรื่องราวอร่อยๆถึงอร่อยแถวนี้อีกที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนี่เขาเรียกกันว่าขนมเบื้องญวนใช่ป่ะ
ยวน นะครับขนมเบื้องญวนแต่เจ้านี้เป็นเจ้าที่ขายมานานมาก
เฮ้ยมันหาเรื่องวะเนี่ย
เฮ้ย อ้าวผมมีเรื่องอ้าว
ยวนฮะยวนยวนยวน
ขนมเบื้องญวนผมอะ
ยวนเขาครับความจริงบุ๊กเขาเองเขาไม่เล่นฮะตั้งแต่ต้นเลยเขาลืมเขาลืมนะฮะ
ครับผม ลืมลืม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องขนมเบื้องญวนที่มัน
ครับ
ครับ
อร่อยและนานมากขนาดนี้ยังไงแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น
นี่ฮะจดหมายเลย
อันนี้ยียวนมากกว่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ความจนมันมาเยือนผมตั้งแต่เด็กยันหนุ่ม
นั่นไง โอ้โหเยือน
โอ้
ผม
นานนะ
ใช่ครับผม มันไม่ยอมไปสักทีผมกำลังเพ้อฝันว่าจะถูกวันที่หนึ่ง
ครับ
ผมคิดว่าถ้าผมจะถูกผมจะถูกยกชุดสิบใบ
ครับ
ไอ้ต๋องก็โผล่มา มึงนั่งยิ้มหวานคนเดียวแบบนี้เพ้อคลั่งเรื่องรวยอะไรของมึงแน่ๆนะ
อืม
ผมบอกมึง มึงนี่ แสนรู้จริงๆไม่มี มีอะไรวะที่เองไม่รู้
อืม
ฮะ ต๋องบอกกูจะชี้ช่องทางรวยให้มึงจริงๆนะ
อืม
ผมบอกปล้น ยกเขา ลักพาตัวเรียกค่าไถ่กูไม่เอานะ
ครับ
มันผิดกฎหมาย
เออ
โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่ถูกต้อง
ไอ้ต๋องบอกเฮ้ยกูก็ไม่เอาเอาจริงนะเมียมึงให้เงินมึงใช้เนี่ยวันละเท่าไหร่
อ่า
นะ ผมบอกว่าเออคือวันร้อยร้อยหนึ่ง
เฮ้ยร้อยเดียว
ร้อยหนึ่งแต่กูอยากได้วันละพันว่ะต้องทำไง
โอ้
เดี๋ยว
วะ
โหเด็ด
คือเมียให้วันละร้อยแต่อยากได้วันละพัน
เออ อยากได้อยากได้วันละพันไอ้ต๋องก็บอกว่าง่ายมาก
อ่า อ่า ทำไงอ่ะ
เมียมึงคิดคิดตามนะคิดตามนะเมียมึงให้วันละหนึ่งร้อย
อ่า อ่า
นะ มึงมีเมียหนึ่งคนให้มึงวันละหนึ่งร้อยบาท ถ้ามึงมีเมียสิบคนมึงก็จะได้เงินใช้วันละหนึ่งพันบาทถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
ผมก็เออถูกต้องแล้วกูจะหาเมียแบบนั้นได้ที่ไหนวะ
อืมน่าจะตายก่อน
น่า
โอ้
น่าจะตายก่อน
ไม่น่าจะรอด
แล้วมีเมียสิบคนเขาให้วันละร้อยหมายความว่าเราต้องให้เขาวันละเท่าไหร่
โอ้โ
อ่ะ
เราต้องให้เขาเยอะนะเขาถึงจะมาเก็บไว้แล้ว
ห
ใช่
เอามาให้เราแค่วันละร้อยถูกป่ะ
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะอย่าไปทำเลยวิธีการนั้น
ใช่ใช่
วิธีวุ่นวายแล้วก็ยุ่งยากไม่เอาเอาวิธีง่ายๆมาอร่อยแถวนี้กันดีกว่า
เออ ครับ
และอร่อยแถวนี้ของเราจะไปกันที่ตลาด
นางเลิก
นางเลิ้ง
ร้านขนมเบื้องญวนย่าแช่มครับอยู่ริมถนนนครสวรรค์นะครับปากซอยนครสวรรค์สี่ในตลาดนางเลิ้งนะครับหรือคุณจะปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยครับร้านนี้นะครับสืบทอดความอร่อยมาอย่างยาวนานกว่าแปดสิบปีเลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับพี่อ้นครับมาสืบทอดกิจการต่อและยังคงรักษาสูตรดั้งเดิมไว้ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับเคล็ดลับนะครับก็คือทำเองทุกอย่างครับตั้งแต่โม่ถั่วผสมแป้งนวดแป้ง ผัดไส้ด้วยมะพร้าวขูด ผสมมันกุ้งเนื้อกุ้งให้ได้รสชาติเค็มหวาน ตามด้วยความเผ็ดจากพริกไทยนะครับ ผัดให้เข้ากับเต้าหู้นะครับไชโป๊ถั่วลิสงและถั่วงอก ใช้เตาถ่านนะครับ คือไฟเนี่ยมันจะต้องดีมากเลย จะทำให้กลิ้งแป้งกลิ้งไข่ได้แบบนวลเนียนละเมียดละไมแบบโบราณขนาดแท้ ที่ร้านนะครับเขาจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ ทั้งแบบแป้งบางกรอบไม่ใส่ไข่ หรือจะใส่ไข่พับสี่เหลี่ยมก็หอมอร่อยกลมกล่อมครับ ที่สำคัญนะครับ ต้องกินตอนร้อนๆครับ ราดน้ำอาจาดนะแหนมด้วยแตงกวา หอมแดง พริกและขิงซอย ซึ่งเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของย่าแช่มรับรองว่าสุดยอด ถ้าคุณมาแถวตลาดนางเลิ้งเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ร้านขนมเบื้องญวนย่าแช่มนะครับ อยู่ในตลาดนางเลิ้งปากซอยนครสวรรค์สี่นะครับ เปิดเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองวันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี่เลยนะฮะ
โอ้โหแล้วมาแบบหลากหลายมากขออนุญาตคุณผู้ชมนะขอกระหน่ำเลย
เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขออันนี้ก่อนได้ไหมฮะ
ได้ฮะ
ผมอยากจะลองวันนี้เขาเขาเรียกอะไรนะเนี่ย
อันนี้เป็นขนมเบื้องญวนแบบว่าพับสี่เหลี่ยมครับเป็นอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะมาคุณเอามาดิคุณคุณคุณแม่คุณเอามาจริงวันนี้คือทานความจริงเราทานคนละจานเลยก็ได้นะท่านผู้ชมแต่ว่า
นี่นี่ ครับ
ใช่ครับ
พอในโลกสมัยนี้อย่างนี้ตอนนี้
อืม
ไม่ควรครับ
เราก็แยกกันไป
อันนี้จะเป็นแบบใส่ไข่แล้วก็พับเป็นสี่เหลี่ยมครับมันจะนุ่มกว่าหนากว่าใช่ครับอาจารย์ของเขาครับ
ใช่ครับ ใช่ไหม แล้วก็นี่อาจารย์ใช่ป่ะ อืม นี่ครับ
ร้านนี้ย้ำนะครับผู้ชมครับแปดสิบปีนะแปดสิบ
โอ้อา อายัง
ครับ
ปี
ไม่ต้องอาจัดก็ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะใส่ไปแล้วไง
อือหือ
มันมีรสชาติในตัวมันเลยฮะ
อาตักก่อนอ่ะ
ไม่ใช่วันวันหลังเวลาจะพูดอะไรก็พูดก่อนไม่ใช่แบบเขานั่นทำ
<laughs>
คุณผู้ชม
ไปแล้วเขาบอก
อาจารย์ไม่ต้องก็ได้อ่ะจริง
อืมอร่อย
ร้านนี้ก็คือย้ำชื่ออีกทีนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือขนมเบื้องญวนย่าแช่มอยู่ในตลาดนางเลิ้งคืออย่างเนี้ยอย่างนี้ที่อยู่ในมืออ้อเนี่ยครับอันนี้จะเป็นแบบแป้งบางกรอบนะครับเป็นแป้งบางกรอบแบบเนี้ย
อืม อืม
นี่นี่เป็นบางกรอบ
อร่อยครับคุณผู้ชมอันนี้อร่อยเลย
อาจารย์เขาเป็นไงอาจารย์
แต่ก็อร่อยครับ
อืม
อืม
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของเราได้ทั้งหมดนะฮะใน Facebook ของครัวคุณต๋อยอีกรอบหนึ่งเลยนะฮะ
อืม
อืม
อีกรอบหนึ่งเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยของเรา
อืม
เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลไปใส่ไว้ในนั้นแล้วก็กดนำทางไว้ให้ถ้าคุณอยากทานแบบนี้นะ
อืม
คุณผู้ชมไปตลาดนางเลิ้งห้ามพลาดจริงๆบอกได้เลย
อืม
อือหือ
ว่าอร่อย
อืมตกลงอยู่นครสวรรค์หรืออยู่ตลาดนางเลิ้ง
อือ อยู่ตลาดนางเลิ้งแต่ชื่อซอยมันคือซอยนครสวรรค์
ตลาดนางเลิ้งครับ
อืมดูสิ
อือหือ
นี่เวลาเขาเล่นมุกไม่รู้เรื่อง
ใครหนูเหรอ
อืม
ครับ ก็เหมือนพิษโลกอ่ะนครสวรรค์อยู่ใกล้ถนนพิษโลก
โง่
ใช่ เนาะอ่ะอ่ะพี่ดูนะ
อืมอืม
ถ้าสมมติว่า
อืม
ฝั่งนู้นก็ฉลาด
อืม
ฝั่งนี้ก็ฉลาด
อืม
อาอยู่ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าอาฉลาดอยู่แล้วไงแต่ถ้าสมมติอาฉลาดปุ๊บมีพวกหนูโง่อันนู้นโง่มันจะดูว่าส่งเสริมให้อาเป็นฉลาดยิ่งขึ้นไป
ถูกต้องถูกต้องคุณไตรภพ
ใช่ไหมอา
ถ้าฉันฉลาดจริง ฉันจะไม่ร่วมทำงานกับคนโง่หรอก
โอ้ย
อย่าพลาดนะไปตลาดนางเลิ้งก็ไป
ห้ามพลาดห้ามพลาด
งานขนมเบื้องญวนย่าแช่มนะครับ
ตลาดนางเลิ้งอยู่ถนนนครสวรรค์ไม่ใช่จังหวัดนครสวรรค์คุณผู้ชมคิดดีนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว พักสักครู่เดียวครับ แซนด์วิชคอหมูย่างมักแขวนครับ
มันเกินคำว่าอร่อยคุณผู้ชม
มันได้ texture ได้ความงามความกลมกล่อม
นี่เป็นไทยผสมฝรั่งเศสนะอันเนี้ย
คือมันลงตัวคุณผู้ชม
คือคนถ้าไม่บ้าจริง ทำไม่ได้ ครัวคุณต๋อย